สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบีบุเดสทายผลอีกแล้วนะครับผมทายผลระดับแม่นยำหาย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะหายไป สองสาม วันต้องขออภัยวันนี้กลับมาแล้วเสาร์อาทิตย์วันนี้บอลน่าดูมากเลยครับผมเราไปดูคู่แรกของวันเสาร์ก่อนเลยนะครับเวลาหกโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆหนึ่งทุ่มครึ่งครับเพื่อนๆครับนิวคาสเซิลอันดับสิบสองเปิดบ้านแล้วกันมาเยือนของอาร์เซนอลอันดับสามนะก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับผมฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลชนะอาร์เซนอลไปได้นะส่วนไปเยือนนิวคาสเซิลโดนอาร์เซนอลถลุง สี่หนึ่ง เลยนะครับวันนี้ก็อาร์เซนอลเนี่ยเกมลีกล่าสุดเนี่ยเสมอลิเวอร์พูลมา สองสอง นะส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย ไปเยือนแพ้เชลซี สองหนึ่ง นะครับวันนี้บิ๊กแมตช์วันนี้เนี่ยตัวเจ็บเพียบนะอาร์เซนอลก็มีอเดกาดนะสำคัญสำคัญนะส่วนอ่านิวคาสเซิลก็จะเป็นพวกเคเลนทิปเปียเจอร์บอตมันเนี่ยตัวสำคัญสำคัญทั้งนั้นนะแล้วก็อาร์เซนอลก็ขาดกาเบรียลมากาเยสด้วยนะครับผมอุดมีรอยรั่วกองหลังนิดหน่อยนะทั้งคู่เลยนะก็เจ็บทั้งคู่วันนี้อาร์เซนอลก็ดูเหนือกว่านิดหน่อยสื่อต่างประเทศมองว่าอาร์เซนอลชนะไปได้นะแต่บิวเดสขออนุญาตคิดอย่างนี้บิวเดสคิดว่านิวคาสเซิลเอาอยู่ในบ้านตัวเองนะบิวเดสบิวเดสคิดว่านิวคาสเซิลมีแต้มในบ้านตัวเองครับไม่พูดอะไรมากนิวคาสเซิลมีแต้มในบ้านตัวเองครับฟันทิ้งครับเราไปดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับผมบุนเดสลีกาครับบาเยิร์นมิวนิกทีมอันดับหนึ่งเปิดบ้านแล้วกันเยือนของยูนิโอนเบอร์ลินทีมอันดับสี่นะยูนิโอนเบอร์ลินเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอยู่อันดับสี่เนี่ยก็คือฟอร์มฟอร์มค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมแต่เกมเยือนเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งนะส่วนบาเยิร์นเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ได้เจ็ดเสียหนึ่งนะเป็นทีมที่เป็นทีมที่ถามว่ายิงมากไหมก็มากเป็นบางนัดนะก็เสียประตูน้อยว่ากันเถอะบาเยิร์นยุคนี้นะก็ไม่ได้เกมรุกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โหดเหมือนยุคเลวาลิเบลลี่ล็อบเบนนะแต่ก็จะมีพวกแฮร์รี่เคนแซกนาบี้มูเซล่าเป็นขึ้นลูกใหม่แบบนี้นะก็เป็นเป็นแบบว่าค่อยๆลุกค่อยๆนาบแต่ก็ทำสกอร์ได้นะบิวเดสคิดว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกชนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมส่วนสกอร์เนี่ยบิวเดสคิดว่าบาเยิร์นมิวนิกถลุงได้ สามศูนย์ ครับฟันทิ้งบาเยิร์นมิวนิกครับเราไปดูคู่วันอาทิตย์กันนะครับบิ๊กแมตช์อีกแล้วนะ พรีเมียร์ลีกครับแมนยูเปิดบ้านกันมาเยือนของเชลซีครับแมนยูคุมทีมโดยรุสฟานิสเตอร์ลอยนะครับผมอ่ารูเบนอมริมยังไม่มานะแต่ว่าเอาไปเชียวแล้วนะครับผมก็วันนี้รุสจะทำหน้าที่แทนก่อนนะก็ต้องบอกว่าวันนี้แมนยูเนี่ยต้องเป็นแมตช์ใหญ่แบบนี้ต้องกอบกู้ศรัทธามาให้ได้นะเพื่อนนะแล้วก็คงจะบุกไม่ไม่เล่นเกมรับแน่นอนนะครับผมบุกเพื่อจะเอาชนะ ทีมอย่างเชลซีได้ให้ได้แน่นอนนะฉะนั้นเนี่ยหลังบ้านเนี่ยอาจจะมีรั่วได้นะครับมีดาโลด้วยอะไรด้วยนะเช่นเดียวกับเชลซีเนี่ย ก็ต้องการชนะเหมือนกันนะต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนจะไม่มารับนะครับบุกใส่กันก็ บิวได้คิดว่ามันจะมีสกอร์นะอย่างน้อยสามเมล็ดนะบิวได้คิดอย่างนี้นะครับผมส่วนสกอร์บิวได้ไม่ขอทายนะบิวได้คิดว่ามีสกอร์ อย่างน้อยสามเม็ดด้วยกันครับคู่นี้ครับแมนยูเชลซีฟันทิ้งครับเพื่อนวันนี้ ลาไปก่อนครับผม